ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนอดีทุกคู่ทุกคน ครับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อวันหยุดนะครับวันเสาร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันเสาร์ที่สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับได้ยินว่าปู่ โทรหาพ่อแต้มนะครับเมื่อวานนะครับ ก่อนหวยรัฐบาลไทยออกยามมื้อเช้านะครับ ปู่โทรมาบอกพ่อแต้มนะครับ จัดเน้นๆเลยศูนย์สามตัวเดียว แต่พอแต้มบ่ได้ซื้อพี่น้อง เอฟ ซี เป็นที่น่าเสียดายนะครับ โอ้ยถ้าได้ยินนี่มาชนกันกับเลขเซียนอดีตนี่ยังไงก็จัดแท้ละพี่น้อง เอฟ ซี จัดให้หนักให้เติมกันไปอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่นี่ก็โชคดีอยู่แล้วนะครับ เอา พี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหก มีนาคมนะครับมาตัวใดเข้าไปลุ้นไปชมเข้าไปหาปู่สามแปดเหมือนกันครับพี่น้อง เอฟ ซี
บอกก็แต้มมาศูนย์สามตรงๆเด้อบ่ต้องกลับบ่ต้อง
มัดเบิดไปเนาะนี่ปูนี่เนาะ
บ่ได้ซื้อจ้ากระบาดพี่น้องไอ้น่าเสียดายบ่
ปู่คือว่าโทรไปหาผมนะ
นมัสการปู่
แต่ว่าโค้งสุดท้ายผมมาหาปู่อยู่นะ ปู่สามแปดนะครับ
เอา อืม
ก็ได้น้ำได้กาแฟแล้วก็ปัจจัย ซึ่งพี่น้องที่ ในกรมนะฮะโชคดีหวยล่าวเมื่อคืนนี้ ก็ได้ส่งมาทำบุญน้ำปู หลังจากทำบุญกับปูสามแปดแล้วก็จะได้ขึ้นไป หาปูหาจิตแปดกันต่อนะฮะ
โอ้ขึ้นไปหาปู่หาเจ็ดแปดอีก
อ่ะปูหา นะครับผม
ปู่นมัสการครับปู่
ครับนมัสการครับผม
เจริญพร
ครับผมปู
อ่ะวันนี้ปู ปู โทรไปสามศูนย์ตรงๆก็เตีย
ศูนย์สามโอ้ยบอกเขาเตี้ย
ศูนย์สามตรงๆเลย
โทรไปหาพ่อแต้มศูนย์สามบอกพ่อแต้ม
อืม
โอ้ยเอา
แม่น
ตรงครับ
วันนี้เอาเอาไว้ด้าน
ตรงครับกัน
เหมือน
ไว้ด้านหุ่น
มาฟังอีก
ไว้ฟังหุ่น
ผมก็นี่
ปู่คือคือบ่โทรหาเบิดเด้อปู่ก็โทรหาแต่พ่อแต้มเด้อ
เอาวันนี้ว่าเบิ่งบัดนี้
เห็นเลขโทรพันเนาะ
นี่เลยเกิน
โอ้ยเนาะ
หลายปีได้ปูเมียมไว้เบอร์โทรกัน
ไม่ใช่บัดนี้ไอ้ไอ้ งวดนี้ปูตัวไหนปูงวดนี้
ว่านี่
ครับผมก็ได้ยินทั้งโทรศัพท์ว่าที่ยังหาหาซีซีนี่ล่ะ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ลืมเปิดโทรศัพท์
ขยับให้อีกปูขยับให้อีกบ่ได้เห็นบ่เห็น
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็มีเก้าแปด ได้มาทำบุญน้ำปูน้ำ
หลักสิบมัน หลักสิบบน
ลักสิบวน
รักสิบบน
สี่
อ้าวพี่น้องเห็นบ่เนาะบาดนี้โอ้ยเขาบ่เห็นบาดนี้ปู
ยับยับยับเข้าไป ยับเข้าไปใกล้
สี่แปดศูนย์
ครับผม
ลักสิบบนที่ปู
แม่นอันนี้สี่แปด
ได้ตัวเก่าตัวนั้น
มันได้ตัวเก่า
โอ้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
นี่นี่
ได้ตัวเก่า
ได้ตัวเก่าด้วย
เอาพี่น้องมันแคบจุปู
สี่หก
หืมโอ้ เอาละหั่นบัดพี่น้อง เอฟ ซี
สี่หกเด้อบนนะ
สี่หกบน
ปูเน้นสี่หก
อืมบาทนี่
สี่หกสี่
พี่น้องเบิ่งเอารถตำราก็ได้
สี่หกกับสี่ศูนย์เด้อ
เอาพอเพชรหาหมองเขาเด้อ
เสียปูเสียปู
สี่หกกับ
หาหมอง
หันมาให้พี่น้องวิธีแค
สี่ศูนย์
สี่หกกับสี่ศูนย์
ปหน้าจอกันไปนะ
สี่หกกับสี่ศูนย์นะ
ครับสี่หกกับสี่ศูนย์
นั่นเขาก็ของพ่อแต้มอีกแล้ว
นี่นะปูนะ นี่
อ่ะ
สี่แปดศูนย์เลขสามตัว
ได้ตัวเก้าได้ตัวเก้าเถอะ
เลขตัวเก้า
ได้ตัวเก่า
ได้ตัวเก้าสี่แปดศูนย์
ครับสี่แปดศูนย์
เอาสูตรมาให้เบิ่งในปูนั่นปูเขียนไว้สูตรมันพี่น้อง
ศูนย์โอ้ศูนย์ชนมาปูมาดิ
นั่น
นั่นแหละแหลงว่าสี่ศูนย์
ส่วนที่ศูนย์
อ้าวพี่น้อง
นั่น
นี่มันก็ศูนย์มันหันนี่
สี่ศูนย์ชนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่แหละปูมันใจว่าหันศูนย์เนาะ
ครับผม
โอ้เทั้งบนทั้งหลังแท้นี่ว่า
อืมมาเนี่ย
วันนี้ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
เอาเลยพี่น้องจัดหนักเลย
มีเท่านี้ละบ่ได้ไปหลายบุญ
ครับผม เอาวันนี้ บนปูให้วิ่งตัวใดปู
เนี่ย
บน
วิ่งสี่ มาสี่กับศูนย์อยู่เลย
บนวิ่งสี่
เอาศูนย์บ่
เอาเอาก็มีกระดาษจะค้นวะ
มี ได้ได้ปัว
ลอตเตอรี่
โอ้ออกสามตัวเอาสามตัว
อื ม
สามตัวได้สองใบบ่
อืม
ลูกสาวหรือเปล่า
มันออกเจ็ดสามศูนย์ศูนย์สามนี่
ครับ อืม
บนมันออกหกศูนย์สาม
ครับผม <laughs> อาชีพว่าเจ็ดศูนย์สามคือกันเบิดเนาะ
นี่คือใบหน่อยใช่ป่ะ
อันนั้นมันอยู่อันนั้นผมเลยเอานี่มาเลย
โอ้เรียกว่าโอ้เจ็ดศูนย์สามออกก่อน
ครับผม
โอ้ย แม่เมื่อยบานเจ็บ
มาบ่รอดติ
เอาว่าแหลมเขียน
ครับ
วิ่งบน
นี่ชนได้ตัวเก่า
อ่าผมปูห้าอ่าผมปูสามแปด
ครับผม
ต่องวด ต่องวดแล้วปูเนาะปู เรียกว่าปูพี่ก็เฮ็ดปั๊บเลยเนาะปู
เรียกล่างหาได้แบบนี้
อ่านเอาพี่น้องเอฟ
อืมร่างห้า
ซี บัด
มาหาได้ล่างเนี่ย เด่นห้า ล่างเด่นห้า
ครับ
ใช่บ่
บนวิ่งวิ่งสวนบ่ปู
ศูนย์ ศูนย์กับสี่สี่กับศูนย์
ศูนย์ศูนย์กับสี่
บนวิ่งสี่กับศูนย์
สี่กับศูนย์
โอ้วิ่ง
ล่างวิ่งห้านะปูเนาะ
วิ่งห้าล่างห้าได้
ไปไว้ท่าน
โอ้
อืม
อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ปูให้นะครับพี่น้องนะ
ปูเพิ่น ปูเพิ่นได้จับปูโอ้ลางยังบ่จับปู
ใช่
อืม
นี่เป็นสายมัน
ปูสามแปดนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เอาลืมเขียน
อ่าให้วิ่ง บนนะฮะวิ่งบนเอาเขียนก้อนกระเด
เขียนเขียนสุด
นั่นของเฮ็ดมันก็ตัวนี้
เออห้องเป็นนั้น
เอาไว้มาหีบก้อนกระเด
ปูเพิ่นได้จับปูลาง
เออ นะ
อ๋อปูกำลังเปิดตำราอยู่
เบิกใจแล้วมันเบิกใจ เบิกใจ มันติดกัน
เอานะครับปูสามแปด ฟันที่สามศูนย์ศูนย์สาม เข้าตรงๆนะพี่น้องที่ วัดนี้ปูหายตองวดนะครับ
ถือเรียกว่าเขาถือเบิดทุกคน
วิ่งบนศูนย์กับสี่เด่นที่ศูนย์นะครับเด่นที่ศูนย์ จับคู่กับสี่หกสี่ศูนย์ นะครับ เด่นที่ศูนย์แต่ว่าคือจับคู่สี่หกสี่ศูนย์นะบัดปู อ่ะ
เด่นสี่ศูนย์
เด่นสี่ศูนย์นะครับ <laughs> เอาล่างเด่นหานะครับล่างวิ่งหาแต่ว่าประกบประกบคู่หันปูกำลังหาอยู่พี่น้อง เห็นไปปูเห็นไปก่อน ถ้าบ่มีนี่นี่บ่ถึงเนาะปู
นี่แหละตัวมันตัวหานี่มันเรียก
ครับผม
ใส่เลยหาใส่
อืมปู่บอกหาใส่หา
โอ้หาใส่ติปู่
หาใส่หาแล้วเนาะปู
เด่นกูเด่นกูเด่น
ถ้าบ่ติดหานี่ บ่ถึก
บ่ถึงเด้
ครับบ่ถึกอีหลีเนาะปู
คือกันกับบ่หัน
หลักร้อยสามกับสี่
ครับผม เมื่อไหร่เมื่อไหร่ปูสิโทรไปบอกอีกปู
บ่โทษแล้วบ่มีเบอร์โทรเนาะ
โอ้
ปูปูกับบ่โทรเบอร์ผมบ่เปลี่ยนจักเที่ย
ปู่
ฮะ โอ้ยทั่วไปหลายเที่ยเลยบ่ติดจักเที่ยบ่ได้
โอ้ยเป็นน้ำวาสนาครับตัวนี้ดิ
หลายเที่ยเลยหลายเที่ยเลย
เอางวดที่แล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องที่
ทั่วไป
ปูโทรไปบอก
พอเตรียมเด้อ
ให้หาซื้อได้ว่าท่านศูนย์สาม แต่มันบ่มีสิ้นบ่มีดวง
ให้บ่ซื้อ
แม่บ่ซื้อ ฉะนั้นงวดที่
ต้นแบบนี้เป็นหรอ
ปูจะโทรไปบอกตัวไหนอีกค่อยติดตามโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ให้ปู่ใหม่บัดนี้
เออที่โทรที่โทรให้อยู่ดอกบัดกูคนน่ะ
ครับผมโอ้โทรให้คนนะปูเด้อ
โอ้ย โทรบอกเด้อปู่สิเขียนเบอร์โทรให้อยู่บัด
ครับ
เออเขียนมาหลดมาหลด
ถ้าถ้าโทรบอกผู้หนึง
ครับผม
พูดอยู่
ผู้หนึงต้องบอกนะปูนะ
อยู่ประเทศนอกพุ่นก็โทรมา
โอ
ครับ
บอกผู้บ้อกตัวเดียวป๊ดตัวเดียวศูนย์สาม
ย
กับผมโอ้จังสี่แม่เนาะปูเนาะ
ซ่อนด้วยเนาะ
อันฟังว่าเด้อปด
เออ
ปดตัวเดียวศูนย์สาม
ใจตัวเดียวคู่เดียวเลยสุดท้ายสุดท้ายมือสุดท้ายได้บอกเพิ่นก็ได้
งวดที่แล้วปูฟันขาดปดได้เห็นมาปู
ไม่ออกไม่ออก ชุดเดียวชุดเดียวเท่านั้นชุดสาม
อ่ะ
ต้น
อืม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี
อันนี้ก็เอาไว้รถตัวเดียวตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวเนี่ย
ปูจำเจ็ดหาได้พี่น้อง
ห้าตัวเดียว
ครับปู สี่ตับตับยุ่นเจ็ดหา
ครับผม
บ่เปลี่ยนแปลงเด้อนี่เด้อ
บ่เพี้ยนเสียง
บ่
บ่เปลี่ยนแปลงอีกปู่
เนาะปู
เปลี่ยนแปลงอ้าว พี่น้องฟังเอาครับงวดว่างันกะเป็นจังซี่ละ ศูนย์สามก็ได้
เอาแข้งพี่ยังหน่อยเนี่ยสิสรุปแล้ว
อ่าครับผม
เอฟ ซี ข่อยบ่เห็นแล้วนี่
อ่ะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซีครับผม
อยู่มาจากบ่ได้สิสรุป
ครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับเบาแหลม
ตายตายทุนนี้เขาแต้มขอกราบขอบคุณเอฟ
ครับพี่น้องเอฟ ซีแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
ซี ทุกคนนะครับเด้อ
ครับต่องวดนะครับพี่น้องเอฟ
เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
ซี ปู่สามแปดปล่อยต่องวดหลังเข้าศูนย์สามตรงๆนะครับแต่เสี้ยนอดีบ่ได้ตามนะครับ
แต้มขออวยพรให้เฮงๆรวยๆเมื่อทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้นะครับเนาะไว้พอกันคลิปหน้า
ครับวิ่งบนนะครับศูนย์กับสี่
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ล่างวิ่งห้านะครับ จับคู่บนกับสี่หกสี่ศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ก็สั่นผมก็ได้เงินแล้วเลข
ล่างให้เม็ดเดียวก็คือเจ็ดห้านะครับหลักร้อยสามกับสี่นะครับเอาไปประกบเลขบนเด้อพี่น้อง
โอ้ยปู โอ้ครับโมแน่เลย
เอฟ ซี
ถ้าขับรถเนี่ยพาลูกไป ไปน้องหันเนี่ยปูมัน
ครับก็ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ
อ่านแล้ว อ่านแล้ว
คุณเด็กใหม่เขาถือว่าคน
ครับจับวินกันเนี่ยนี่นะครับพี่น้อง
เลขผมก็มีสามศูนย์หนึ่งปู
เอฟ ซีมีโอกาสถึกนะครับ
เรื่องออกจากเพิ่นนั่นโหลดคลิปผม
เอาศูนย์สามรอดแต่เรา
เอาเขาไปหาปูกันอีกนะครับ
บ่มักเลขเสี้ยนนาดี
ปูปูสิโทรหาช่วงอันจ่อๆมือออกบ่ปู
อ๋อ
เอาเอาจอจอมือออกเลยติปู่
สิโทรไปเนี่ย อืม
เอาพี่น้อง FC เดี๋ยวปู่สิโทรตาม จ่อมือออกเดี๋ยวปู่สิฟันเน้นๆให้ เม็ดเดียวหางเดียวพี่น้อง FC
ลงคลิปให้พี่น้องเลย
เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม